สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวอย่างนี้นะครับบอกว่า ก้าวไกลแถลงขอโทษประชาชน จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้แฉเบื้องหลังโดนเพื่อไทยขอหย่า เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับนายชัยธวัฒน์ตุลาธนซึ่งเป็นเลขาธิการพรรคก้าวไกลนะครับ ชัยธวัฒน์ได้แถลงภายหลังจากที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยมีการออกแถลงการประกาศแยกทางไปจัดตั้งรัฐบาลขั้วใหม่โดยที่ไม่มีพรรคก้าวไกล โดยบอกว่าอย่างนี้ครับ ประการที่หนึ่ง พรรคก้าวไกลต้องขอโทษประชาชนที่ไม่สามารถผลักดันการจัดตั้งรัฐบาลตามเจตจำนงของประชาชน การพูดคุยกับพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยเมื่อช่วงเช้า เพื่อไทยแจ้งขอออกจาก เอ็ม โอ ยู แปดพรรคและระหว่างสองพรรค นี่เป็นประการที่หนึ่ง ประการที่สองนะครับพรรคเพื่อไทยไม่มีการขอให้พรรคก้าวไกลถอยเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ไม่มีการเจรจาเรื่องนี้โดยพรรคเพื่อไทยเนี่ยระบุว่าพรรคการเมืองที่ไปคุยมาไม่ต้องการให้ก้าวไกลร่วมรัฐบาล ประการที่สามครับ พรรคเพื่อไทยไม่ได้ขอให้ก้าวไกลโหวตแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยในวันที่สี่สิงหาคมนี้นะครับ เพราะถือว่าเป็นเอกสิทธิ์ของแต่ละพรรคและมีความเป็นห่วงว่าถ้าหากก้าวไกลโหวตให้อาจจะส่งผลต่อเสียงสวซึ่งห่วงว่าจะมีการดึงพรรคก้าวไกลกลับมาร่วมรัฐบาลอีก ดังนั้นเนี่ยนะครับ พรรคก้าวไกลจึงขอเรียนว่าไม่ว่าพรรคจะอยู่ในสถานะไหนก็ตามนับจากนี้ พรรคก้าวไกลจะทำงานในฐานะผู้แทนราษฎรอย่างเต็มที่ตามที่ได้รับความไว้วางใจจากประชาชน จะผลักดันคุณภาพชีวิตที่ดี จะผลักดันให้เกิดระบบเศรษฐกิจที่เท่าทันโลกและเปิดโอกาสให้ทุกคนเติบโตอย่างเสมอภาค ผลักดันการกระจายอำนาจปฏิรูประบบราชการสร้างรัฐที่โปร่งใส เคารพสิทธิเสรีภาพของประชาชนสร้างระบบเมืองให้เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง สำหรับท่าทีของพรรคก้าวไกล ในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยนั้น ทางพรรคก้าวไกลจะมีการประชุมรับฟังความคิดเห็นของสสในวันพรุ่งนี้คือวันที่สามสิงหาคมเพื่อสรุปเป็นมติพรรคต่อไปนะครับ